อู้ธรรมกำเมืองสวัสดีครับ การทำใจเป็นกลาง ทำไมมันถึงยากนัก มันยาก เพราะการเป็นกลาง คือการที่เราไม่ได้อยู่ข้างตัวเอง ไม่ได้ยืนฝั่งที่เราคุ้นเคย ไม่ได้พูดแทนใจตัวเองเสมอไป และที่สำคัญ สิ่งที่เป็นกลางมักจะขัดใจเราเสมอ มันไม่ถูกใจ มันไม่ตรงกับอารมณ์ ไม่ตรงกับความอยาก ไม่ตรงกับความรู้สึกว่าเราถูก แล้วแบบนี้จะไม่ยากได้ยังไง เพราะถ้าเราจะเป็นกลางได้ เราต้องวางตัวเองลงก่อน ต้องยอมลดอัตตา ต้องถอยออกมาจากมุมที่เราเคยอยู่ แล้วกล้าดูภาพรวมมากกว่าแค่ความรู้สึกตัวเอง แต่รู้ไหมครับ ยิ่งเราวางตัวเองได้ ใจเรายิ่งสงบ ยิ่งโล่ง เบาสบาย เหมือนได้วางกระเป๋าหนักๆที่แบกมานาน เราไม่ต้องชนะใคร แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ต้องเอาชนะ มันยาก แต่คุ้มครับ คุ้มที่จะฝึกใจให้นิ่งและเป็นกลาง เพื่อให้ใจไม่ทุกข์กับอะไรทั้งนั้นอีกต่อไป แล้ววันนี้คุณกล้าลองไม่เข้าข้างตัวเองสักครั้งไหมครับ ถ้าโพสต์นี้สัมผัสใจคุณได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้อู้ธรรมกำเมือง เผื่อคลิปนี้จะสัมผัสใจใครอีกหลายคน ขอบคุณครับ